กลุ่มปริศนาที่มาช่วยเหลือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่เกาะเอ็กเฮดนั้นมันเป็นใครกันแน่เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าเราไปเจาะลึกๆดีแล้ว มันจะมีกลุ่มไหนนะครับที่แบบว่ามีโอกาสเนาะที่จะมาในศึกครั้งนี้ สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับนะครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าจากสปอยที่หลุดมาของมังงะวันพีชในตอนที่ 1105 นะครับประเด็นไหนเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่แฟนคลับวันพีชนั้นน่าจะสนใจมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับกับเหตุการณ์นะครับที่มีกลุ่มปริศนาปรากฏตัวขึ้น และทำลายเรือรบนะครับของกองทัพเรือที่กำลังจะโจมตีเข้าใส่นะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับพวกคนงานของเกาะเอ็กเฮดซึ่งความสำคัญเลยก็คือนะครับไอ้บุคคลปริศนานะครับหรือว่าไอ้กลุ่มปริศนาที่มานี้เนี่ยต้องอยู่ในระดับที่มันไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะไม่อย่างนั้นนะครับทหารเรือเนี่ยก็คงจะไม่รีบนะครับให้ไปรายงานนะครับพลเรือเอกคิสรุนะครับเพราะแน่นอนว่าต้องการกำลังสนับสนุนในการต่อสู้นะครับก็คือต้องถึงระดับพลเรือเอกเลยในการต่อสู้ วันนี้เราเลยลองมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีใครบ้างกลุ่มก้อนไหนบ้างนะฮะที่มีโอกาสนะครับที่จะมาที่นี่ได้นะครับโอเค แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วย ก่อนอื่นเลยนะครับผมไล่เรียงก่อนละกันนะครับเหล่าบุคคลเนาะที่มีโอกาสนะครับจะมาแจมละกันในศึกเอ็กเฮดในครั้งนี้นะอย่างกลุ่มแรกเลยนะครับไอ้นี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกองเรือทั้ง 7 ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับเพราะแน่นอนว่ากองเรือทั้ง 7 นี้เนี่ยจริงๆมันก็จ่อๆมาตั้งแต่วาโนะแล้วมันควรจะมาแต่ก็ไม่มานะครับแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ที่เอ็กเฮดนั้นมันมีข่าวปล่อยออกมาก่อนหน้า คือมันมีข่าวปล่อยออกมานะครับว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นกำลังจะโดนนะครับกองทัพเรือจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับถ้าหากกองเรือทั้ง 7 ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะดุยๆบุกเข้ามาเพื่อทำการช่วยเหลือ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมนั้นก็รู้สึกติ่งนิดนึงนะเป็นเพราะว่าโอเคกองเรือทั้ง 7 ของกลุ่มหมวกฟางมันเก่งมันระดับไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ประเด็นเลยก็คือนะครับมันถึงขนาดที่ต้องเรียกพลเรือเอกคิสรุเลยหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วผมว่าคนระดับพลเรือโทเนี่ยมันมีหลายคนมากเลยนะไม่ใช่แค่คนเดียวนะการเรียกแค่พลเรือโทไปจัดการเนี่ยผมว่ามันก็เป็นระดับนะครับที่สามารถ control ได้แล้วนะครับมันก็เลยเป็นจุดนี้ที่ผมเอ๊ะนิดนึงนะครับว่ามันน่าสงสัยเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นกองเรือทั้ง 7 ของกลุ่มหมวกฟางผมไม่ได้บอกว่ามันไม่เก่งนะมันไม่ยิ่งใหญ่นะมันก็ยิ่งใหญ่นั่นแหละแต่นะครับมันถึงขนาดแบบว่าต้องรีบแจ้งไปหาพลเรือเอกเลยไหมผมว่ามันก็อาจจะยังไม่ถึงระดับนั้นนะครับแต่แน่นอนว่ากองเรือทั้ง 7 ของกลุ่มหมวกฟางนั้นมันก็ควรจะมานั่นแหละด้วยความที่ว่านะครับเป็นกองเรือเป็นกำลังหนุนของกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้ ไปต่อที่กลุ่มต่อไปนะครับที่มีโอกาสจะมานะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับกองทัพคณะปฏิวัติ ซึ่งเรียกได้ว่านะครับในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่แบบน่าจะเหมาะเหม็งนะครับแล้วก็โอกาสมากที่สุดแล้วที่กองทัพคณะปฏิวัติจะมานะครับพร้อมกับดราก้อนนะเพราะว่าไอ้เรื่องราวของเกาะเอ็กเในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายสัมพันธ์ของคูมะสายสัมพันธ์นะครับของเวก้าพังหรือลูฟี่เองนั้นมันเชื่อมกับดราก้อนหมดเลย และเรื่องนั้นนะครับค่อนข้างเชื่อมโยงอย่างดีเลยนะครับอย่างเช่นตอนที่คุมะนั้นวิ่งหายไปนะครับดราก้อนเนี่ยก็ถามกับอีวานคอฟแหละครับคิดว่าคุมะจะไปไหนอีวานคอฟก็บอกว่าน่าจะไปที่แมริจัวนะครับส่วนดราก้อนนั้นดูเหมือนว่าเขาจะรู้นะครับว่าคุมะไปที่ไหนหรือแม้กระทั่งนะครับมันจะมีช็อตที่ดราก้อนนั้นได้คุยกับชากะหนึ่งในเวก้าพังนะครับและชากะบอกว่าเขานั้นใกล้จะตายนะครับจึงทำให้นะครับโอ้โหมันเชื่อมโยงหลายสิ่งหลายอย่างมากๆไหนที่ข่าวออกก่อนหน้านี้อีกนะครับผมเลยคิดว่านะครับถ้าพูดถึงโอกาสละกันที่จะเปิดตัวเท่ๆของหัวหน้ากองทัพคณะปฏิวัติอย่างดราก้อนนั้นเนี่ยมันก็คงจะหนีไม่พ้นหนนี้แล้วล่ะซึ่งแน่นอนว่าถ้าดราก้อนปรากฏตัวขึ้นนะครับมันยกระดับนะในเรื่องวันพีชไปอย่างก้าวกระโดดแน่นอนและมันก็ควรค่านะที่ต้องเรียกนะครับคนระดับพลเรือเอกอย่างคิสรุไปในการต่อสู้เพราะอย่าลืมว่าดราก้อนเคยเป็นทหารเรือมาก่อนเผลอๆนะครับเคยเจอกันมาแล้วแหละตอนเป็นทหารเรือสำหรับคนรุ่นนี้และแน่นอนว่าเราจะได้เห็นนะครับความสามารถของกองทัพคณะปฏิวัติแบบจัดเต็มเลยนะครับคือมาแบบ full option เลยไม่ว่าจะเป็นดราก้อนซาโบหรือใครก็แล้วแต่นะครับจึงเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆถ้าหากกองทัพคณะปฏิวัติจะมาในหนนี้ไปต่อที่กลุ่มก้อนที่3กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครติดตามนะครับตั้งแต่เกาะเอ็กเฮดมาเลยนะครับสำหรับภาคนี้จะเห็นว่ามันมีเรือหนวดดำนะครับมุ่งตรงมาที่นี่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะซึ่งแน่นอนว่าเราไม่รู้นะว่าไอเรือของหนวดดำที่มาเนี่ยมาทำอะไรกันแน่จึงทำให้มันโอกาสสูงอยู่แล้วล่ะครับที่หนวดดำนั้นก็น่าจะมานะครับในการต่อสู้ครั้งนี้แต่ไม่ได้มาช่วยเหลือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะแต่น่าจะมานะครับเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะครับเช่นมาชิงตัวดรเวก้าพังหรือมาเอาอะไรก็แล้วแต่มากมายนะสถานที่นี้มันเป็นโอกาสที่ดีไงตลบหลังนะครับฝั่งกองทัพเรือตัวเองนั้นไม่เหนื่อยมากนะครับมาในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงนะครับและแน่นอนว่าด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับถ้าหากว่าหนวดดำนั้นนะครับได้ตัวดรเวก้าพังไปหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นฝ่ายที่โคตรจะได้เปรียบเลยนะครับพอเข้าใกล้สู่ช่วงสุดท้ายแล้วในการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชจึงทำให้ไม่สามารถตัดหนวดดำไปได้เลยนะครับเป็นหนึ่งบุคคลที่โคตรมีโอกาสเหมือนกันนะที่จะมาถึงที่นี่ไปต่อที่กลุ่มต่อไปนะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะครับน่าจะเป็นหนึ่งความคาดหวังของแฟนคลับวันพีชหลายคนเลยเป็นเพราะว่าผมแดงนั้นเป็นคนที่ไล่ล่านะครับในตัวกลุ่มโจรสลัดหนวดดำมาโดยตลอดเลยและที่เราเห็นนะครับว่ามันมาแน่นะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำก่อนหน้านี้แต่เราไม่รู้นะว่ามาในรูปแบบไหนจึงไม่แปลกใจถ้าหากแชงนั้นจะมาไล่ล่าหนวดดำในตอนนี้และมันอาจจะไปคล้องจองกันกับที่อาจารย์โอดานั้นได้บอกแหละครับว่าปีนี้นะครับที่จะมีคนคนนั้นปะทะกับคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราทำคลิปแยกอีกทีนะแต่เป็นนั้นว่านะครับถ้าแชงมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่โดยส่วนตัวผมนะไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบผมแดงแชงคูนะผมชอบนะแต่มันเพิ่งออกมาไงในภาควาโนะก็เลยคิดว่าด้วย timing ในตอนนี้ถ้าแชงจะปรากฏตัวอีกเนี่ยโอ้โหมันจะเคลื่อนไหวถี่เกินไปหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละครับก็เป็นหนึ่งโอกาสที่ไม่สามารถจะตัดได้นะครับเพราะทุกการเคลื่อนไหวของผมแดงแชงคูนั้นมักจะทำให้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดความยากลำบากนะครับและด้วยความที่ว่าพี่แกนั้นก็มักจะสอใส่เกือกนะครับในทุกเรื่องทุกราวนะครับและถ้าการปรากฏตัวขึ้นของผมแดงแชงคูดในหนนี้ก็คงจะสร้าง Impact ไม่ใช่น้อยด้วยเช่นกันนะครับก็ถึงขนาดที่พลเอกคิสรุนั้นก็ต้องไปนะครับในการไปดูเนาะพอในท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าคิสรุไม่ไปช่วยในการต่อสู้กองทัพเรือนั้นแตกแน่นอนแล้วก็ไปต่อที่กลุ่มต่อไปสำหรับองค์กร Cross Guild นะครับถามว่าทำไมกันถึงเป็นองค์กร Cross Guild เนาะแน่นอนว่าองค์กร Cross Guild นั้น ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวเยอะมากๆเลยนะครับโลกภายนอกตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าหัวทหารเรือและแน่นอนว่าถ้าเรานั้นอยากจะเห็นการเคลื่อนไหวขององค์กร Cross Guild จริงๆนะครับผมว่าหนนี้เนี่ยอาจจะเป็นช็อตได้โชว์แล้วว่าองค์กร Cross Guild ที่มีทั้งมีฮอคคอกโคไดแล้วก็บากี้นั้นเป็นยังไงนะครับและยิ่งล่าสุดบากี้ของเรานั้นก็เพิ่งประกาศกร้าวนะครับว่าจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะผมว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการโชว์ครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับว่าองค์กร Cross Guild ที่มันมาแบบเต็มๆนั้นเป็นยังไงบ้างซึ่งถามว่าโอกาสเยอะหรือโอกาสน้อยหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าโอกาสมันยังน้อยอยู่แต่นะครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ได้ที่จะเป็นการปรากฏตัวนะครับเพราะว่ามันก็คงจะไม่มีช็อตไหนนะครับที่มันดีไปมากกว่านี้แล้วกับการเปิดตัวนะครับความสามารถขององค์กร Cross Guild นะครับในฐานะกลุ่มโจรสลัดหน้าใหม่ที่ได้กันมากลายเป็น4จักรพรรดิมันก็คงเป็นความแข็งแกร่งระดับหนึ่งละกันที่เรานั้นอาจจะได้เห็นก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหล่าบุคคลนะครับที่มีโอกาสละกันเนาะที่เรานั้นจะได้เห็นนะครับที่มาบุกที่เกาะเอ็กเฮดในครั้งนี้ก็จะมีทั้งพวกนะครับที่มีโอกาสช่วยเหลือลูฟี่และก็พวกนะครับที่มีโอกาสที่จะมาเป็นศัตรูลูฟี่แต่ล้วนแล้วแต่นะครับก็มาเพื่อผลประโยชน์ของตนเองทั้งนั้นเลยนะครับและทุกคนคิดว่าใครกันแน่ที่มานะครับเข้ามามั่วบ้านงานนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นก็อาจจะคิดว่าคนนู้นนะคนนี้นะหรือนะครับจะเป็นเหล่าคนยักษ์ก็ได้พวกซาโลจะมาก็ได้คือมันนานาจิตตังเลยนะครับสำหรับผู้คนที่ต้องการจะมาช่วยเหลือในการต่อสู้ครั้งนี้ก็ลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ